สวัสดีครับก็ในคลิปนี้ผมก็อยู่ในเกมวันนี้ผมจะมาเล่นเนื้อเรื่องใน EP ที่1ในของโจรสลัดนะผม น่าจะเป็นอันแรกก่อนเลย คิดว่านะผมจะเล่นตัวละครไหนดีอะผมเข้าใจหน่อย ผมจะเล่นฝั่งไหนดีอะ ไม่แน่ใจแล้วเนี่ยฮะ จะเล่นตัวไหนผมก็ไม่แน่ใจว่ะ ตัวนี้จะได้ไหมเนี่ยน่าได้อยู่นะ เล่นไปก่อนแล้วกันจะได้ไม่ยุ่งยากหน่อย mission ที่1การของภารกิจเหรอ แล้วไงยังไงต่อ อ้าว เฮ้ยมีอะไรเหรอ แปลกจังเลยวันนี้ไม่ได้ที่มาเลยทำไมล่ะ อ้าวตัวผมก็ถามดิ อะไรนะ นายอย่าให้บอกให้ฉันเนี่ยนะ อย่าบอกนะว่านายจะบอกอะไรฉัน เอาเถอะน่าเด็กเนี่ยอาจจะรู้จริงๆหรอกนะ มันทีว่าก็เวลาก็ต้องมาอยู่ในเรือเนี่ยใช่ไหม ถ้านายอยากรู้หนึ่งที่18แล้วก็เอาที่18แล้วไง เอาเฮ้ยนายนี่ยุ่งจริงๆเนี่ยเอา ขอโทษนะครับ อะไรอีกล่ะ สงสัยขอโทษทีเนาะไม่ได้ตั้งใจอ้าว สงสัยก็ต้องออบลมซะแล้วเดี๋ยวตัด VT let's go น่าจะสู้ในโรงเรือเอง Come on ได้เวลาต้องเล่นมาหาเรือแล้ว Come on ลุย
これはどう？
ไหนดูสิ ลืมเบาเสียงหน่อย
楽しみましょう。
เอาจัดการพวกลูกเรือก่อนเดี๋ยวกูโดนแทรกอีก
おあいにくさま。
เอานี่ไปหน่อยสิเจ้าพวกโจรสลัดเอ๋ย เอาเฮ้ยถือปืนสบ โอ้ยเดี๋ยว ไม่มีเวลามาเล่นกับพวกลูกเรือแล้วเนอะเฟ้ย ตายแล้วตายแล้ว what the fuck มาโดนรังแกผู้หญิงได้ในกัน ฝังไปเลย
やれば
มาลุยจัดการพวกนี้ก่อน ออกไปเลยก้อนหิน เนี่ย มาลุย
楽しみましょう。
ยังไม่จบใช่ไหมนี่แน่นี่แน่นี่แน่ มาฝาดด้วย เอากระทาไปเลย ช็อตดีนะอ้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวใจเย็นก่อนซี่เจ้าลูกเรือ มา ก่อนอื่นจัดการผู้ลูกเรือตัวสุดท้ายก่อน
楽しみましょう。
มา come on ลงสู้ในตรงเรือดีกว่า <laughs> จิ้มเข้าไปเลย แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมไม่ต้องใช้ท่าไม้ตายเพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องรีบจริงๆนะผม เอาล่ะ รอสักครู่ก่อนเพราะว่ามาแล้วเพราะว่ามาถึงรอบสองเลย มันทีฉันก็ต้องมาเล่นกันต่อไปเลย
切り刻む。
มา come on ต้องมาสู้กับโจรสลัดเจอนี่
おあいにくさま。
และเจอนี่ยังไม่จบใช่ไหมจากการตัวได้ไปก่อน ไปเลย นี่แน่โดนหนึ่งที เอาล่ะเจ้าโจรสลัดถือดาบด้วย โจรสลัดถือดาบด้วยเหรอ เราก็มีดาบในตรงเท้านะจะบอกให้ Come on ก็มาดิครับ
楽しみましょう。
สเปรสนี่แน่จิ้มเข้าไปแล้วก็ เจอนี่เจอนี่เจอนี่จิ้มเข้าไป ออกมาเลย ถ้ามันจับไปอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้น ดีมากโดนแรง อุ้ยเดี๋ยวใจเย็นก่อน ไม่มีเวลามาเล่นกับไอ้ผู้โจรสลัดแล้วนะ ใจเย็นก่อนสิ ก่อนอื่นเราต้องเลือกตัวละครที่เราต้องจัดการผู้นั้นก่อนที่เราจะโดนศัตรู มา come on รีบลุยก่อนที่จะสายเกินไปนี่เนี่ย เจอนี่ เจอนี่จิ้มเข้าไป แค่นี้ก็ได้อยู่ คราวนี้ก็ต้องเจออะไรอีกเนี่ย รอบ3แล้ว มา come on มาลองดูเลย เจอนี่โดนหนึ่งที อาฝาดด้วย โอ้โหเรียกกระโหลกมาด้วยเหรอโอ้โหแยกล่ามเลย ต้องเจอสายฟ้าน้อยช็อตเข้าไปเลย โอ้มีขวานเหรอ มีขวานด้วยวัตถุฟ เดี๋ยวเจ็บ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  ใจเย็นก่อนสิเจ้าพวกลูกเรือทั้งหลายได้เวลาก็ต้องไป สู่ปกติแล้วล่ะ
楽しみましょう。
มา come on ต้องโดนให้จบให้ได้ก่อนและนี่และนี่สวนกลับไปหนึ่งที ฝากด้วยฝากด้วยนะพลังมังกรเอ๋ย อุ้ย อ้าวและคราวนี้มึงจะรอดไหมเนี่ยตัวนี้ ถ้าไม่รอดแล้วก็ผมก็ซวยกันแน่เลยคุณผู้ชม อ้าวคราวนี้ก็ต้องจัดการก่อนที่เรา จะเริ่มการโจมตี มา
やればいいんでしょ。
รีบจัดการให้จบก่อนกันแล้วกัน เจอนี่เจอนี่นี่
勝利。
เดี๋ยวตัดบีที let's go ขอโทษทีนะไม่ได้ตั้งใจมาทำไมล่ะ ฉันไม่มีอะไรคุยกับผู้ลูกเรือหรอก ถ้ามีอะไรจะถามก็ไม่เป็นไรไม่ได้เป็นอะไรครับผมก็ไม่ได้ถามครับผม ถ้าอย่างนั้นก็ไม่เกรงใจนะครับอะไรนะ โอ้โหตกใจเลยนะเนี่ยอ้าวเฮ้ยลูกเรืออย่าทำอะไรเล่นๆสิตัวผมก็งงดิ เธอไม่ต้องเขินหรอกเดี๋ยวเราคุยเองไม่ต้องเกรงใจ นี่หน่อยแน่ จะไม่ใช่เพื่อนเล่นนะเอ้ยขอโทษทีครับ หน่อยนี่เดี๋ยวตามพี่ ก็ประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นใหม่เดี๋ยวอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ด้วยครับผมบ๊ายบาย